อ่า ดันขึ้นใช่ไหม
ไม่ทำอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันจะขึ้นไป
อ๋อดันขึ้นไปเอง แล้วก็มีแล้วมันนิ่มๆเหมือนกันไหมข้างใน
ใช่ นิ่มๆ
T-Rex นะครับ นี่ T-Rex ที่เป็น Extreme Damage เหมือนกันนะ อันนี้ อันนี้ก็คือจะแบบลูกเล่นไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ
โอ
กดข้างห้ลังปุ๊บเนี่ยเขาจะเหมือนกับที่เป็นเลือดขึ้นมาแบบนี้ เปิดซี่โครงออกมาได้แล้วก็จะเห็นหัวใจของเขาแต่อันนี้จะไม่นิ่มนะ
นี่นะครับ
แต่ไม่นิ่มแต่ว่าเขามีเหมือนกับมีน้ำเลือดอยู่ข้างในเลยสังเกต เราก็เดี๋ยวมาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้รีวิว Extreme Damage ไปแล้วนะครับ
Okay.
ต่อจากนี้นะครับเราก็จะมารีวิวรุ่นนี้ต่อครับที่เป็นแบบว่า Dino Escape ครับ ไม่แน่ใจนะว่า Dino Escape ทุกรุ่นนะเขาจะแบบเป็นแบบ มีตะกร้อครอบปากหรือเปล่า
ใช่แค่ก็เข้าปาก
อ่าไม่แน่ใจเพราะไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าเป็นอย่างนั้น
อืม
เป็นอย่างนั้นเหรอ
อืม
ของ Dino Escape อะนะ
แต่มันไม่มีเสียง
อ๋อจะไม่มีเสียงอย่างเดียว แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นที่แบบว่าเป็นรุ่นที่มีตะกร้อครอบปากตามจริงมีหลายรุ่นเลยเนาะของเมื่อปีที่แล้วนะแต่เนี้ยก็คือจะเป็นรุ่นของปี สองพันยี่สิบสอง
ที่ยังเรามีแบบทีเล็ก
ใช่ T-Rex ก็มีสเตโกก็มี
แต่ แต่ที่เข้าปากมันอะหายไปแล้ว
อ่าหายไปแล้วสเตโกหายไปไหนตอนนี้
ได้โกละ
สเตโกก็หายไปแล้ว
นั่งอยู่
ตามจริงที่เราเคยมีอ่ะเราจะมีสเตโกที่มันแบบมีตะกร้อครอบปาก
แล้วก็ครอบนี่
T-Rex ที่มีตะกร้อครอบปากถูกไหมแต่ว่าตอนเนี้ยทั้งสองตัวนั้นอ่ะตะกร้อครอบปากเขาหายไปแล้ว แต่ว่าตัวยังอยู่
ใช่
คราวนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้เลยครับ สองพันยี่สิบสอง สองตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลยอันนี้ไม่มีกล่องเพราะว่าเราเอาทิ้งไปแล้ว อันนี้คือ pentaceratop อ่า แล้วก็จะมีที่ตะกร้อครอบปากของเขานี่ <laughs> ส่วนนี้เลย
ทำไมต้องมีด้วยอ่ะ
อะไรนะครับ
ทำไมมีอ๋อกันชน
ใช่เขาเอาไว้กันแบบเขาเหมือนเอาล็อกปากไว้อะ
ล็อกปากให้
ล็อกหน้าไว้ไม่ให้ชน
ให้กันชน
ใช่ไม่ให้ชนไม่ให้กัดประมาณนี้แหละ
ให้กันชน แต่มันก็มียังมีรูให้มันชนได้
ใช่ก็คือเขาแค่กันไว้เฉย
ได้ไม่แต่กันปุ๊บแล้วมันจะออกได้เพราะมันต้องทำนี้ดึงดึงก็จะออกปุ๊บ
อ่าก็คือ ใช่ครับ เพราะว่า
มันทีเล็กอะทีเล็กแต่ทีเล็กมีเสียง
ใช่ T-Rex มีเสียงเหรอ
ใช่
อ๋อใช่ T-Rex มีเสียงเนาะแล้วก็มีสามารถกระทืบเท้าได้
ใช่ เริ่มตามตึง
บึ้มบึ้ม
ต้องหมุนหางหมุนหางไปทางไหนดึก
อ่า
ดึก
เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบด้วยวันนี้ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น นี่ครับชื่อเขาอ่านยากหน่อยนะคาชาโลดอนโตซอรัสครับ อันนี้
Okay.
เรามีแล้ว
นะฮะ มีแล้วเหรอ
มีแล้วแบบแบบอะไรนะ
แบบไหน
แบบแบบแบบอีกสีหนึ่งเป็นสีเหลืองทั้งตัว
จริงเหรอ
ใช่
เขาไม่คุ้นเลยตอนนี้เรามีแล้วจริงเหรอ
ใช่มีแบบตัวสีเหลืองนี้มันมีอีกสีหนึ่ง
เอาเหรอแต่พ่อไม่คุ้นเลยอ่ะ
แต่เราแต่ครอบเข้าปากเราหายไปแล้ว
เอาเหรอ
มีแต่มีแต่จะครอบข้างบนเรา
เราก็มาตัวนี้เลยครับ Dino Escape นะนี่เป็น Mega Destroyer
ขยับหางเหมือนกันเนี่ย
อ่ะลองเอามาดูเลยมา เพราะว่าอันนี้คือเราแกะรอไว้เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
นี่
นี่นี่จะประกอบหัวยากเอ้ยประกอบหัวง่าย
ง่ายเหรอ โอเคครับ ระหว่างคุณประกอบรอนะ เราก็ดูกล่องก่อนนะ นี่กล่อง กล่องก็จะมีนี่เลย ข้างหลังก็จะเป็นรูปเขาเลย คาชาโลดอนโตซอรัส นี่เขาก็จะมีแบบว่าพองกหัวได้ ปรากฏแล้วพองกหัว แต่ถ้าเราใส่เนี่ยครับ ก็คืออะไรนะกรงใช่ไหม ถ้าเราใส่กรงเข้าไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเขาพองกหัวเขาก็จะแตกออกมาเลย ก็เหมือนกันกับ pentaceratop
นี่ครับผมประกอบเสร็จแล้ว
อ่า นี่คือประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่หน้าตาเป็น
ไม่เห็นตา
ไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็นบังอยู่
<laughs> แบบว่ามองไม่เห็นเลยแบบมิดมากนี่นะครับ โอ้โห นี่คือแบบกะไม่ให้มองเลยนะ แล้วกะไม่ให้กัดด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เขากัดไม่กัด อันนั้นคุณลองประกอบเพนทาให้หน่อยครับ
ไม่ประกอบไม่ได้
อ้าวเหรอ
ประกอบที่ร้านไม่ได้เลย
อ้าวเหรอ
หลุดตลอดเพราะมันชอบบบหัว
อ้าวโอเคโอเค
ปุ๊บปุ๊บมันก็หลุด
ใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี
ไม่ใช่ โอ้เคครับ
มันตรงนี้มันนิ่มมากเลยครับ
นี่ ครับ ตรงตรงเขาเรียกว่าอะไรกระบังเขาเหรอ
กระบัง
<laughs> กระบังหัวเขา
กระบังหัว
อ่ะอย่างนี้แล้วกัน
กระบังดู
ใช่ไหมอย่างนี้ไหมอย่างนี้แหละเพราะว่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
พอแล้วพอแล้ว
เราก็อ่ะ
เดี๋ยวนี้จะหลุดหมด
นี่พับมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็อันนี้เข้าไป นี่ ใช่เป็นไงร้อยเปอร์เซ็นต์
ปิดด้านละตรงนี้ตรงนี้ นี่
มาช่วยพ่อหน่อย
ได้ได้ได้ละ
อ่าโอเค เรียบร้อยนี่ อันนี้ก็คือตอนที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า โอเค นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ที่เราประกอบสองตัวแล้ว ก็คือตะกร้อครอบปากให้ไดโนเสาร์นั่นเอง
เดี๋ยวฉันจะทำร้ายมัน
ทำได้ไหมล่ะตอนนี้นะครับเอ้ยโอ้โหเป็นไงครับ ตอนนี้สะบัดมาแล้วเอาสะบัดบ้างโอ้โหเรียบร้อยไดโนเสาร์หลุดแล้วแล้วเพราะว่าเราต้องวิ่งแล้วแหละงานนี้
Run.
อ่ะ
จ้า
เรามาดูลูกเล่นเขานะครับ ว่าเขาจะมีอะไรบ้างอ่ะน้องคุณลองกดลูกเล่นของเพนทาหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อ นี่ครับ
อ๋อ ก็คือปุ่มแรก จะเป็นการสะบัดหัวใช่ไหม
ใช่
ฝืดเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าฝืดเนาะ
ไม่ ไม่ผมลงลง อ๋อทำอย่างนี้
อ่า อ่าฮะ
นี่นะครับตัวนี้ก็ทำแบบให้แบบให้ดีแตก
อ่านี่คือปุ่มที่สอง ปุ่มที่สองคือพงกหัว
แต่แต่นี่ทำมันนี้ได้อย่างเดียวครับ
ปุ่ม อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นแค่มีแค่ปุ่มเดียว
นี่นะครับ
อ่า พอพอกดปุ๊บก็พงกหัว
นี่แล้วนี่ก็จะกระเด็นออกมา
อ่าคุณลองกดหน่อยคุณกดหน่อย อ่า กดปุ๊บก็จะเป็นการพงกหัวลงแล้วก็
ใช่
จะเป็นแงบแงบไปนะ แงบแงบแงบเหมือนแงบแงบอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนในเหมือน t-rex อะ
ใช่เหมือนแงบแงบเลย จริงๆแล้วพ่อก็มีอีกตัวหนึ่งนะ ก็คือที่พ่อบอกไปก็คือ t-rex นี่
เฮ้ยพ่อมาด้วยอะ
ใช่ นี่ครับเขามีลูกเล่นเยอะนะของ t-rex เนี่ยคุณรู้ไหม นี่ลูกเล่นก็คืออ้าปาก อ๋อ เป็นลมนะครับ <laughs> นี่กดปุ๊บอ้าปาก อ่า แล้วดูสังเกตขาเขาไม่ธรรมดานะนี่ ขาเขาจะเป็นแบบขยับได้นะ
Okay.
เพราะว่าพอเราหมุนหางปุ๊บ ถ้าหมุนไปทางขวา ขวาขวาก็ขึ้น หมุนไปทางซ้ายขาซ้ายก็ขึ้น แล้วก็มีเสียงด้วย อ่
นี่ครับที่จริ่งคุณดูหนังมาอยู่ดีๆไปเจอเลย
ใช เจออะไรครับ
ไปเจอนี่อยู่ในกล่อง
ที่ไหน
เมื่อซื้อมาเลย
คืออะไรงง
อยู่ดีๆคุณเดินไปก็เจอนี่
อ่าฮะ
เจอตัวนี้เลย
เจอนี่เจอนั่น
ฮะ
t-rex นี่ก็เป็นตัวใหญ่นะเหมือนกับเป็นแบบพระเอกเลยเสมอแหละ t-rex อะรายละเอียดเขาดีตลอดเลยนะ
ใช่ เอ้ย นี่นี่เดี๋ยวผมขอตั้งเท้า
ตั้งเท้าไหมครับ อ่าตัวนี้สรุปคือตัวนี้ก็เป็นตัวเก่านะเพราะว่าเขามี ดี เอ็น เอ โค้ดที่ใต้เท้าเขาเห็นไหม อ่าแล้วถ้าตัวใหม่ล่ะอ่าตัวใหม่มาดูซิ ดี เอ็น เอ อยู่ไหน ไหนทำไม ดี เอ็น เอ โค้ดอยู่เนี่ย
ตัวเก่า
อันนี้เป็นตัวเก่าเหรอ
ตัวเก่าเดี๋ยวสีใหม่เฉย
จริงดิ
ใช่
เอาเหรอ
นี่ก็ตัวเก่า
อ้าวเหรอ โอ้ตกลงเป็นตัวเก่าตัวใหม่อะแม่
ใช่ก็ตัวเก่า
เพิ่งออกมาใหม่ครับเพิ่งเพิ่งซื้อมาใหม่
เอาเหรอ
หมายถึงว่าเขาเพิ่งเพิ่งออกมาคอลเลกชันใหม่
อ๋อ อันนี้ก็จะยืนยันจากแม่นะครับเพราะว่าแม่เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับอันนี้
ซื้อมาให้ตลอด
<laughs>
ซื้อมาทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลยเหรอ
อะไรอะไรแนวเสาอะไรแม่ก็ซื้อมาตลอด
แล้วสรุปชอบไหม
ชอบนิดนึง
แทม ถ้าไม่ชอบจะได้ไปแจกแจกผู้ชมครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บบ๊ายบาย
ไดโนคุณเวิลด์
ไดโน คุณเวอร์คุณอ้วน